หนูจ๊ะ เอาอันนี้มา กำลังเรียนเรื่องคณิตศาสตร์ โอ้ มาเรียน
กำลังเรียนรู้เรื่องการห่อขนมเทียน
ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้
เราต้องเอามือใส่น้ำมันบ่ หือมันจั่งสิอันนี้
แม่น ยกน้ำมันยกแบบ ข้อต่อไปกันเลย
ทำให้มันกลมๆ
พยายาม
ต่อแถวนั่นแหละ
แต่บางอันมันก็แตกนะ
มันอันนี้บ่ มันอ่อนตอกแหลกโพดบ่ แป้งเฮา แป้งเฮามันอ่อนตอกแหลกโพดบ่
จำนวนสองจำนวน
ทำขนมเทียนครับ แม่ลูกกำลังทำขนมเทียนอยู่
ติดกัน
ถ้ากินเด้อพี่น้อง ถ้ากินขนมเทียน แม่ลูกกำลังเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง รอกิน รอกิน รอกินขนมเทียนไส้หวาน โดยมีส่วนผสมมีน้ำตาล มีมะพร้าวอ่อน เคี่ยวใส่กับอะไรนะ
เคี่ยวน้ำตาลนี่แหละ
น้ำตาลกับมะพร้าวอ่อน สองอย่างบ่ ใส่มัน แล้วก็ใส่เกลือด้วย เค็มๆ หวานๆ เอา ลูกสาวก็กำลังฝึกทำ ทำทุกอย่าง ฝึกทำทุกอย่างตอนนี้ โตไปจะได้เป็นคนที่มีคุณภาพ ทำอะไรก็เป็น
มีแม่นมาอีก
อย่าให้ไส้มันปิ้นออกมานั่นนะ เออ
อันนี้ไม่ปิ้นเหรอ
ไหน
น้ำปิ้นเหรอ
ก็ต้องอย่าให้มันปิ้นไง
บอกแม่จ๋า
แม่จ๋าก็อย่าให้มันปิ้น ทำบางๆ
พอไหม
ก็อย่าใส่ไส้มันเยอะไง
ใส่ เอา มันก็ต้องใส่เยอะ
ๆ จะได้แซ่บ พอไหม
บ้า โอเค ตัวลูกกู มันเท่าตึก
อันนี้หนูกินเอง
เออ
เอา คลิปนี้ขออนุญาตยุติการถ่ายทำไว้ก่อน มันสุกจั่งสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่แวะรับชมครับ สวัสดีครับ